กลับมาพบกันในรายการ Around the World by CNN นะครับคุณผู้ชมครับ เมื่อเกริ่นไปในเบรกที่แล้วนะครับ วันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมไปพบกับ Shark Attack ซึ่งเป็นเรื่องราวที่น่าสงสารมากเลย คุณผู้ชมอาจจะจำได้นะครับ เมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาผมได้พาคุณผู้ชมไปดูคลิปวิดีโอ ที่นักท่องเที่ยวได้อัดไว้นะครับ นั่นก็คือฉลามหัวค้อนกำลังว่ายใกล้นักท่องเที่ยว แต่โชคดีที่นักท่องเที่ยวหนีได้ทัน และโชคดีที่ฉลามหัวค้อนตัวนั้นนะครับ มันจะไปกินปลากระเบนไม่ได้ไปกินคนครับคุณผู้ชมครับ แต่ก็เกือบโดนแล้วแหละครับ และคลิปนั้นก็เป็นคลิปที่สยองมากเลย ไม่น่าเชื่อว่าฉลามหัวค้อนนะครับ จะว่ายมาในน้ำตื้นขนาดนั้นเลยครับ โชคดีที่มีนักท่องเที่ยวช่วยตะโกนบอกว่า "Get out of the water, get out of the water" หนีทันได้ครับคุณผู้ชมครับสำหรับวันนี้นะครับก็เป็นเหตุการณ์เกี่ยวกับฉลามอีกแล้วนะครับ ซึ่งเป็นเรื่องราว Shark Attack ผู้ชายคนหนึ่งวัย 40 ปีนะครับได้ว่ายน้ำเล่นอยู่ที่ Byron Bay ครับ แต่ถูกฉลามกัดขาขวาของเขาไปนะครับ และผู้ชายคนนี้ก็ได้เสียเลือดมากจนกระทั่งเขาเสียชีวิตเลย ไม่สามารถพาไปที่โรงพยาบาลไปรักษาทันได้ครับ ถือว่าเป็น Shark Attack ที่รุนแรงอีกหนึ่งเหตุการณ์แล้วในประวัติศาสตร์เลยแหละครับคุณผู้ชมครับ ถึงแม้ไม่ได้ถูกกินทั้งตัว แต่การกัดขาขวาหลุดนะครับ ก็เป็นเหตุการณ์ที่น่าเศร้าจริง ๆ เลย เพราะฉะนั้นฉลามนะครับเป็นสัตว์ที่อันตราย และเวลาเราจะไปเล่นน้ำก็ต้องระมัดระวังเสมอครับคุณผู้ชมครับสำหรับเรื่องราววันนี้เป็นอย่างไรบ้าง ถ้าพร้อมแล้วไปพบกันเลยครับ
เกิดเหตุการณ์สะเทือนขวัญชายอายุประมาณ 40 ปี โดนฉลามตัวหนึ่งทำร้ายจนเสียชีวิต ขณะเขากำลังว่ายน้ำอยู่ที่หาดคลาร์กในเมืองไบรอันเบย์รัฐนิวเซาท์เวลส์ซึ่งถือเป็นหาดยอดนิยมของนักท่องเที่ยว เมื่อเวลาประมาณ 10:30 น.ของวันอังคารที่ 9 กันยายนตามเวลาท้องถิ่น ตำรวจรัฐนิวเซาท์เวลส์เผยว่าชายเคราะห์ร้ายคนนี้ถูกฉลามกัดเข้าบริเวณเหนือเข่าของขาข้างขวาทำให้ได้รับบาดเจ็บสาหัสจนทนพิษบาดแผลไม่ไหว และเขาถูกช่วยเหลือขึ้นฝั่งก่อนเวลา 11 นาฬิกาและเสียชีวิตในเวลาต่อมา เนื่องจากเสียเลือดมาก ขณะที่ทางตำรวจชี้ว่าชายผู้นี้เป็นชาวออสเตรเลียในท้องถิ่น เนื่องจากภรรยาของเขาได้เห็นเหตุระทึกขวัญที่เกิดขึ้นกับสามีของเธอเอง หลังเกิดเหตุร้ายกับนักท่องเที่ยวทำให้เจ้าหน้าที่ได้สั่งปิดหาดในบริเวณนั้นทันทีเป็นเวลา 24 ชั่วโมง และรีบช่วยนักเล่นกระดานโต้คลื่นราว 30 คนขึ้นจากทะเล พร้อมทั้งประกาศเตือนประชาชนไม่ควรลงไปเล่นน้ำในทะเล ขณะที่ทางการได้ส่งเฮลิคอปเตอร์2ลำบินวนสำรวจหาฉลามจอมดุตัวนี้ ทั้งนี้ในช่วงไม่กี่เดือนที่ผ่านมาเกิดเหตุฉลามทำร้ายนักท่องเที่ยวหลายครั้งในออสเตรเลีย และเมื่อเมษายนที่ผ่านมาเพิ่งมีหญิงคนหนึ่งถูกฉลามทำร้ายจนเสียชีวิตอย่างน่าอนาถที่ชายหาดแทตราในรัฐนิวเซาท์เวลส์เช่นกัน
ถึงแม้ชายหาดจะเป็นชายหาดที่สวยนะครับ แล้วก็น่าไปว่ายน้ำหรือว่าเล่นกระดานโต้คลื่น แต่คุณผู้ชมก็ต้องระมัดระวังเสมอเลยนะครับ อย่าลืมนะครับว่ามนุษย์ไม่สามารถกั้นหายใจใต้น้ำได้นานมาก หรือว่าไม่สามารถว่ายน้ำได้คล่องแคล่วเหมือนฉลามหรือปลาตัวอื่นนะครับ ทะเลนี่ไม่ใช่ถิ่นของเรา มันเป็นถิ่นของพวกเขา เพราะฉะนั้นก่อนที่จะเข้าไปในน้ำก็ต้องระมัดระวังเสมอครับ อาจจะดีกว่านะครับ ถ้าเราเล่นน้ำที่สระน้ำที่บ้านของเราครับคุณผู้ชมครับ เอาละครับสำหรับเรื่องราวต่อไปก็เป็นเรื่องราวสีสันนะครับ ซึ่งทางรายการ Around the World by CNN ได้เคยบ่งบอกว่าแล้วนะครับว่าการจัดอันดับมหาวิทยาลัยที่ยอดเยี่ยมที่สุดในโลก ซึ่ง Harvard University ของสหรัฐอเมริกาได้อันดับที่ 1 ไปครองใช่ไหมครับ คุณผู้ชมอาจจะจำตอนนั้นได้นะครับ ที่ผมได้รายงานถึง World's Top University ซึ่งได้แก่ Harvard University วันนี้มีข่าวดีอีกแล้วนะครับคุณผู้ชมครับ นั่นก็คือมูลนิธิ Morningside ได้บริจาคเงินจำนวน 350 ล้านเหรียญสหรัฐให้กับมหาวิทยาลัย Harvard นะครับ เพื่อที่จะไปช่วยนักศึกษาและก็ทำงานวิจัยครับ เขาถือว่ามหาวิทยาลัยนี้เป็นมหาวิทยาลัยที่ยอดเยี่ยมมากเลย และ Harvard University ก็รู้สึกดีใจมากนะครับที่ได้เงินจำนวนนี้ และเขาบอกเลยว่าเขาจะพัฒนาโครงการของเขา และก็ Facility ของเขาต่อไปเรื่อยๆ รวมถึงงานวิจัยที่จำเป็นนะครับ เขาก็จะมาจัดทำที่นี่ และก็พัฒนานักศึกษาของเขาให้เป็นนักศึกษาที่ยอดเยี่ยมที่สุดในโลก สมกับที่ได้ตำแหน่งนี้ และสมกับที่ได้เงินบริจาคนี้ด้วยครับคุณผู้ชมครับ เพราะฉะนั้นถ้าคุณผู้ชมพร้อมแล้วไปพบกับรายงานนี้กันเลยครับ
มหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดได้รับเงินบริจาคก้อนใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ 350 ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือราว 11,200 ล้านบาท จากมูลนิธิมอร์นิ่งไซด์ซึ่งต้องการมอบเงินจำนวนนี้เพื่อสนับสนุนนักศึกษา และงานวิจัยของวิทยาลัยสาธารณสุขฮาร์วาร์ด เงินบริจาคที่ว่านี้ไม่มีข้อแม้ และนำไปใช้ประโยชน์ได้หลายด้าน เช่น เป็นทุนช่วยเหลือนักศึกษาที่ยากจน ใช้ในโครงการยกหนี้ให้แก่บัณฑิตที่ทำงานในสาขาที่ขาดแคลน ก่อสร้างห้องเรียนใหม่ และเป็นทุนตั้งต้นสำหรับงานวิจัยที่แปลกใหม่ กระทั่งไม่มีผู้บริจาครายอื่นๆ กล้าให้เงินสนับสนุน จูลิโอ แฟรงค์ คณบดีวิทยาลัยสาธารณสุขฮาร์วาร์ดกล่าวว่า เงินบริจาคจากมูลนิธิมอร์นิ่งไซด์จะช่วยสนับสนุนงานวิจัยและการฝึกฝนใน 4 สาขาหลัก ได้แก่ 1. ด้านโรคระบาด เช่น มาลาเรีย อีโบลา เรื่อยไปจนถึงโรคอ้วนและโรคมะเร็ง 2. ด้านสภาพแวดล้อมที่ก่อให้เกิดความเสี่ยงต่อสุขภาพ เช่น มลพิษ ปืน และบุหรี่ 3. ด้านความยากจนและวิกฤตมนุษยธรรม รวมไปถึงสงครามและภัยธรรมชาติ และสุดท้ายคือเรื่องของระบบสาธารณสุขที่ล้มเหลว มูลนิธิ Morningside ก่อตั้งขึ้นในปี 1996 โดยดร.รอนนี่และดร.เฮลันชานโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อสนับสนุนการเรียนการสอนระดับอุดมศึกษาทั้งในภูมิภาคอเมริกาเหนือและเอเชีย
ก็ถือว่าเป็นข่าวที่ดีมากเลยนะครับสำหรับมหาวิทยาลัยที่ได้อันดับหนึ่งของโลก แล้วก็ได้เงินเพิ่มเติมเพื่อที่จะไปปรับปรุงโครงการของเขา แล้วก็เพิ่มโอกาสให้กับนักเรียนที่อยากเรียนที่มหาวิทยาลัยที่หนึ่งของโลกเลยล่ะครับคุณผู้ชมครับ นอกจากนี้นะครับ Harvard ก็มีผลงานวิจัยดีเด่นเยอะ ซึ่งเงินจำนวนนี้ก็สามารถช่วยเขาในเรื่องการวิจัยได้ ซึ่งการวิจัยของเขานะครับไม่ใช่ดีสำหรับนักเรียนอย่างเดียว แต่ดีสำหรับภาพรวมด้วยครับ ไม่ว่าจะเป็นวิจัยทางด้านแพทย์ หรือทางด้านอื่นก็ตามครับคุณผู้ชมครับ เอาละครับสำหรับเรื่องราวต่อไปนะครับก็เป็นเรื่องราวที่น่าสนใจมากเลย เพราะว่าผมจะพาคุณผู้ชมไปที่ประเทศอังกฤษนะครับ ไปพบกับสิ่งมหัศจรรย์ของโลกเลยละครับ นั่นก็คือกองหิน Stonehenge ครับกองหิน Stonehenge นะครับก็เป็นสิ่งมหัศจรรย์ของโลกทีเดียวเลย เพราะว่ามันเกิดขึ้นหลายพันปีมาแล้วครับคุณผู้ชมครับ แต่หลายๆคนก็สนใจว่าทำได้อย่างไรที่เอาก้อนหินนะครับไปไว้ในที่สูงอย่างนั้น เพราะว่าก้อนหินก็น้ำหนักเกือบตันหนึ่งเลยล่ะครับ และหลายพันปีมาแล้วเราก็ไม่มีที่ขนใช่ไหมครับ เขาก็บอกว่าใช้กำลังของคนช่วยกันแบก บางคนก็บอกว่าเป็นแรงของพระเจ้าครับ แต่ไม่ว่าจะเกิดขึ้นอย่างไรก็เป็นที่ที่น่าสนใจ และสิ่งมหัศจรรย์ก็เกิดขึ้นที่กองหิน Stonehenge ด้วยนะครับคุณผู้ชมครับ เพราะว่ามีประธานาธิบดีบารักโอบามาไปเยือนนะครับ หลังจากที่เขาได้มีการประชุมในประเทศอังกฤษ เพราะฉะนั้นกองหิน Stonehenge วันนี้นะครับ ใครก็ตามที่ไปเที่ยวที่นั่น ก็ได้พบกับสิ่งมหัศจรรย์ของโลก แล้วก็ได้พบกับบุคคลที่เป็นบุคคลสำคัญมากทีเดียวเลยละครับ นั่นก็คือประธานาธิบดีนายบารักโอบามา ถ้าพร้อมแล้วไปพบกับเรื่องนี้กันเลยครับ
ประธานาธิบดีบารักโอบามาผู้นำสหรัฐได้เข้าเที่ยวชมกองหินสโตนเฮนจ์สถานที่ประวัติศาสตร์สำคัญของอังกฤษที่เมืองวิลเชียร์ทางตอนใต้ของเวลส์ระหว่างการเข้าร่วมการประชุมนาโต้ท่ามกลางความฮือฮาให้แก่นักท่องเที่ยวทั่วไป โดยในโอกาสนี้ผู้นำสหรัฐถึงกับชื่นชมว่าสโตนเฮนจ์เป็นสถานที่ประวัติศาสตร์ที่เขาฝันจะมาชมให้ได้สักครั้งหนึ่งในชีวิตขณะที่หัวหน้าฝ่ายควบคุมดูแลสโตนเฮนจ์กล่าวว่าประธานาธิบดีโอบามารู้สึกตื่นเต้นกับเรื่องราวความเป็นมาของสโตนเฮนจ์และได้ถามคำถามหลายอย่างเกี่ยวกับสถานที่ประวัติศาสตร์นี้ว่ามันถูกสร้างมาได้อย่างไรและสร้างขึ้นเพื่อจุดประสงค์อะไร และการมาเยือนสโตนเฮนจ์ของประธานาธิบดียังถือเป็นเหตุการณ์วาระพิเศษสำหรับบุคคลทั่วไปที่เดินทางมาชมสโตนเฮนจ์ที่ได้มีโอกาสเห็นผู้นำสหรัฐอย่างเต็มตาด้วย ขณะเดียวกันนักท่องเที่ยวยังแสดงความดีใจที่ได้เห็นผู้นำสหรัฐมาเที่ยวสถานที่แห่งนี้ โดยประธานาธิบดีโอบามายังได้โบกมือทักทายเหล่านักท่องเที่ยวด้วย ทั้งนี้ผู้นำสหรัฐได้เที่ยวชมสโตนเฮนจ์โดยเดินทางด้วยเฮลิคอปเตอร์มายังสถานที่แห่งนี้ เพื่อให้เขาได้มีโอกาสชมสโตนเฮนจ์อย่างเต็มตา และได้เดินทางชมสถานที่แห่งนี้อย่างเต็มที่โดยไม่บอกกำหนดเวลาการเที่ยวชมสถานที่แห่งนี้ต่อนักบิน
ถือว่าเป็นสิ่งมหัศจรรย์ของโลกนะครับ และก็สิ่งมหัศจรรย์ก็ได้เกิดขึ้นเมื่อนายบารักโอบามาประธานาธิบดีของสหรัฐอเมริกาได้ไปเยี่ยมชมครับ ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีสำหรับนักท่องเที่ยวเลยแหละครับ ที่ไปในเวลานั้นพอดีเลย คุณผู้ชมครับ นอกจากกองหิน Stonehenge ที่เป็นสิ่งมหัศจรรย์ของโลกแล้วนะครับ ประเทศไทยของเราก็มีสิ่งมหัศจรรย์ของโลกเหมือนกัน นั่นก็คือวัดพระแก้วมรกตในกรุงเทพมหานครนะครับ เขาถือว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่มหัศจรรย์มากเลยทางพุทธศาสนานะครับ และใครก็ตามที่นับถือและศรัทธาพุทธศาสนา ไปขอพรที่วัดพระแก้วมรกตก็มักจะเป็นจริงเลยนะครับ ไม่ว่าเราจะขออะไรก็ตาม บางคนที่เป็นชาวคริสเตียนนะครับ ก็เคยไปขอพรที่วัดพระแก้วมรกตและก็เป็นจริงด้วยนะครับทำให้เขานับถือและศรัทธาในพุทธศาสนามากขึ้น ซึ่งที่จริงแล้วนะครับ หลักคำสอนทางพุทธศาสนาก็คือ ไม่ว่าคุณจะนับถือศาสนาอะไร หรือเชื้อชาติอะไรหรือเพศใดนะครับ คุณสามารถเป็นคนดีได้ และคุณสามารถนะครับได้ในสิ่งที่ดีที่คุณต้องการได้ นอกจากนี้นะครับ ถ้าคุณได้ถือศีลห้าก็เป็นสิ่งที่ยอดเยี่ยมเลยแหละครับ เพราะฉะนั้นก่อนที่เราจะไปมองประเทศอื่นว่ามีสิ่งมหัศจรรย์อะไรบ้าง อย่าลืมนะครับว่าประเทศไทยของเราเองก็มีสิ่งมหัศจรรย์ที่คนไทยได้สร้างขึ้นมาเช่นนั่นก็คือวัดพระแก้วมรกตซึ่งเป็นวัดที่ถือว่าสวยงามมาก และติดอันดับ top ของโลก นอกจากสิ่งมหัศจรรย์ที่ติดอันดับ top แล้วนะครับ ก็ถือว่าเป็น one of the world's most beautiful temple ก็คือวัดที่สวยที่สุดในโลกเหมือนกันเลยละครับ คุณผู้ชมครับ สามารถสู้กับชเวดากองได้เลยที่ประเทศเมียนมาเอาละครับ พักกันสักครู่เลยเดี๋ยวในช่วงหน้าเราจะมาพบกับเรื่องราวที่แปลกประหลาด และก็โปรโมชั่นสุดพิเศษสำหรับคู่ที่กำลังจะแต่งงานกันเลยนะครับ